ไปประกันตัวนะข่าวใหญ่หน้าหนึ่งเลยนะ ว่าอุ๊ย่
ใช
นักร้องไม่ดัง อักษรย่อ
แม่ต้องบอก
อีเขียว
หมอลำ
โดนรวบคาเวที
หมอลำไม่ดัง
มันแอบไปประกันตัวมาแล้วจ้ะ
อืม
มันแอบไปประกันตัวมาแล้ว
แอบไปเงียบ
ใช่กลัวโดนกลัวโดนรวบกลัวโดนแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขามีงานด้วยเหรอแม่แม่แกก็พูดแรงไปเขามีงานสิ เขามีงานเดือน
ๆเขามีอยู่โอ้ยเขาอุตส่าห์นั่งคิด
มีเดือนหนึ่งหนึ่งสอง งานไงเนี่ยงานอะไรใช่ไหมงานซ้อม
เออ
งานเดินเอ่อคิวซ้อมคิวเดินทางก็รับว่างานมิล่า
อืม
เออ
ใช่ก็แบบเป็นงานไง
ไปไปเล่นเกมหน้าหาดเนี่ยถ่ายถ่ายเนี่ยอันนั้นก็งาน
ใช่
ลงทุนน้อยได้กำไรเยอะ
ใช่ไง
ไม่ดังได้ไงเบอร์หนึ่งนะแม่งานเตะบอลงานเตะบอลงานซ้อมก็คืองานลูก ฉันน่ะไม่กล้ากินไม่กล้ากินกาแฟกับเอ่อโกกาแฟโกโก้โกโก้คอลลาเจนคอลลาเจนเขานะยาย ดีทงดีทองไม่กล้ากินนะเดี๋ยวกินแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าของเขาไม่เหมาะกับคนมีมารยมีไม่มีมารยาทปกติฉันไม่มีมารยาทไงกินไปยิ่งจะไม่มี
โอ้ย
<laughs> ยายเราเป็นคนไม่มีมารยาทอยู่แล้วถ้ากินยิ่งจะไม่มี ถูกป่ะ โดนบทสิบเจ็ดไปยังไม่มีเลยถูกป่ะเขาบอกว่าของเขาน่ะคนไม่มีมารยาทอ่ะไม่เหมาะกับคนไม่มีมารยาทไอเราก็คนไม่มีด้วยสิ
ใช่ก็ไม่มีอยู่แล้วไงก็เลยไม่รู้จะกินดีหรือเปล่า
เออ ใช่พลังบวกพลัง
เออ
อยากรู้ว่าผัวใหม่อีมาลีสรุปน้องได้หรือยังคะเห็นเด็กหน้าพ่อมันอีมาลียังไงเนี่ยมึงพิมพ์อะไรเนี่ย อยากแม่อยากรู้พ่อผัวใหม่อีมาลีโพสต์รูปน้องได้หรือคะเห็นเต็มโพสต์ไม่ได้ค่ะโพสต์ไม่ได้แต่ตาจ้อยไม่ทำอะไรเลยขายดี ขายดีถอกพุง เขาบอกว่าอะไรนะอ้วนไม่แปลไม่ได้แปลว่าอะไรนะ
อ้วนมันแปลว่าแพ้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแพ้ อ้วนแปลว่ามึงกินเยอะ
อ้วนมันแปลว่ามีพุง
<laughs> อเล็กโพสต์ว่าอ้วนไม่ได้แปลว่าแพ้ว่ะสัน งงไหม อ้วนก็คือมึงกินเยอะ
อ้วนก็แปลว่าอ้วนจ้า เนาะ
เอออ้วนก็แปลว่าอ้วนอ้วนมากินเยอะอ้วนเพราะไม่ออกกำลังกายอ้วนเพราะแบบ เพราะมึงอ้วนน่ะ คดีนางไปถึงไหนแล้วนางไปประกันตัวมาแล้วค่ะ นางไปประกันตัวมาแล้ว ถูกไหมครับ อ้วนก็แปลว่าอ้วนอ้วนเพราะกินเยอะอ้วนเพราะไม่ดูแลตัวเองเนาะ ที่แพ้เพราะโง่ค่ะจริงไหม จริง จริง ที่แพ้คือโง่ไงเลยแพ้ ใช่ไหม
ใช่แม่ แพ้ แพ้เพราะโง่
เดี๋ยวนะคดีห้าล้านยังไม่ตัดสินง่ายๆนะคะตอนนี้อยู่ในขั้นตอน นัดพร้อมกันอยู่ นัดพร้อมเพราะว่าอิมาลีประกันตัวแล้วเดี๋ยวไปเจอนัดหน้าแล้วก็จะนัดว่าจะจะไปจะจะสืบวันไหน นัดหน้าถึงจะรู้ นะคะส่วนคดีที่ดินเนี่ย ก็ เหมือนที่ลงตอนนี้คดีที่ดินก็มีการสืบยายคดีที่ดินสืบวันไหนนะจะจำไม่ผิดปลายเดือนนี้เนาะ
สิบเอ็ดสิบสองนะ
คดีที่ดินคือมีการเลื่อนมาหลายครั้งเลื่อนจากอีมาลีค่ะอีมาลีเปลี่ยนทนาย ไหนมั่นอกมั่นใจมากคดีจะชนะมึงแล้วมึงเปลี่ยนทนายทำไมงง
สืบวันที่สิบเอ็ดสิบสองนะสืบพยาน
สิบเอ็ดสิบสองเดือนนี้ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วบอกว่าตัวเองชนะทุกคดีแต่ชนะทุกคดีอะไรหนึ่งศาลก็ไม่ไปสองเลื่อนเก่ง รับบทนางเลื่อนรับบทนางเปลี่ยนทนาย แล้วมันจะชนะแล้วมันจะเสร็จเมื่อไหร่ล่ะ ทำไมแม่สวยสวย มากๆจังเลยตั้งแต่ไปทำสวยมาหน้าเด็กเวอร์สวยไหม ยายวันนี้หน้าสดเลยนะยายสวยไหม
สวย
แล้ววันก่อนสวยไหมล่ะ
วันก็สวยวันก่อนก็สวยวันนี้ก็สวย
เตะบอลอยู่ไม่ว่างไปศาลเออสงสัยแหละ
สวยทุกวัน
ติดงานกลุ่มปิดติดงานเตะบอลก็เลยไม่ได้ไม่ว่างไปศาลเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
งานเขาเยอะแม่โอ้
มันจะได้ใช้จ้าต้อยที่ไว้ซ้อมไหมคะ แต่วันตาเขียวสวยน้อยกว่า เล็กตำนานตาเขียวไม่จบมันจะเป็นมีมตลอดไป
ใช่นะอยู่ยาวตลอดไป
ตำนานตาเขียวมันจะเป็นมีมตลอดไปใช่ไหม เขาเรียกว่าการประวิงเวลาใช่ค่ะประวิงเวลาจริงๆ เพราะว่าเขาอะแบบไม่ไปศาลเลย แม่หน้าเหมือนน้องนัทมีเลียจริงหรอเหมือนนัทจริงหรอ แม่สวยทุกวันโดยเฉพาะวันตาเขียวมือ ยังไม่จบวันตาเขียวหรอสิแม่จะเล่าค่ะเนี่ยลูกบวชตาเขียวตาดำเนี่ย เออมันเป็นตำนานเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวเจอชุดโกโกวา เดี๋ยวเจอชุดโกโกวานะพูดเลยนะไปหาเนี่ยไปหาโมเน่แล้วก็ทำผมแบบนี้นะทุกคน นัดนัดมาซ้อมทำผมไหมแม่อย่างนี้
กูก็ว่า
เออต้อง
หน้าหมาดิ
ไม่ไม่แต่ต้องมัดสูงสูง
มันต้องมาสองข้างนี้
อย่างนี้
นี่
อ่ะลองมา ดูดิ
อ่ะมี
เออ แล้วก็แต่งแต่งตาเป็นแบบแบบนี้
ต้องตาเขียวๆเนาะ
เออ แล้วตาเขียว
ถ้าชอบสีเขียวหรือจะเอาสีส้ม
เอาสีเขียวสิ เพราะชุด
product สีอะไรล่ะ